สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดนี่ครับผมน้องทั้งหลังนี่ครับพี่น้อง วันนี้เอาเป็นเบ็ดขั้นมาใส่เนาะครับพี่น้อง วันนี้ก็ มาล่าปลาน้องนี่ลองเบิ้งครับพี่น้อง น้องนี่หายไปโดนอยู่ครับ รอบนี้แล้วสิพามาปักเบ็ดเดี๋ยวเหยื่อใส่เดือนกันครับว่าสิเป็นจังไหนนะครับพี่น้อง ไม้นี่วันนี้ผม ใส่เบ็ดเบอร์สิบห้านะครับพี่น้อง มาลองเบิ้ง เอาใส่เดือนหาใส่เดือนมาได้ก็มาลองแต่ว่าสีลุ่มๆนะครับพี่น้องสีลุ่มๆ ขันมีปลากับสีตีดอกพี่น้องเพราะว่าไม้มัน ไม้มันเป็นแต่อันนี้นะครับพี่น้องเป็นตะปลาไหลอยู่มันหก <laughs> เคยมาใส่อยู่ไม้นี่ปลาได้การอยู่ด้วยครับพี่น้อง เราเบิ่งกันครับว่ารอบนี้สิเป็นยังไงนะครับแต่ว่ามีห้อยคนใส่กว่านั้นนี่อยู่ผมกับบ่แน่ใจว่า มันสิลึงเบ็ดฮื้อ มันสิเป็นยังไงนะครับพี่น้องแต่ว่าเขาก็หมานไผหมานมันเนาะครับไปครับผมไปใส่เบ็ดน้ำกันลุยกันครับ หมายงามอยู่ครับพี่น้อง หยอดหยอดไปเลยครับมือนี้ หญ้าหลายเด้อครับพี่น้อง หาหมองหยอดเอา พี่พี่หญ้าก่อน <laughs> สิบดทางนะครับมือนี้ ใส่แบบ นี่นะครับผม หยอดหยอดแป้งสิละ ผมว่าเบ็ดโฟมน่าสิเหมาะกว่า <laughs> เอาไปยังพี่น้อง นี่ล่องเบ็ดขั้น ผมปักแบบว่า พออยู่ๆนี่นะครับพี่น้องเพราะว่าหญ้ามันหลายไม่ต้องปักแน่น พอแล้วครับแค่นี้ เห็นพออยู่ๆนี่แหละ <laughs> หญ้าหลายครับดึงไปบ่ได้หรอก ปลาสิบุญเขามากินในบ่อละพี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าวได้อยู่ดอก ปลามันเก่งพี่น้อง <laughs> ครับผมหาอยู่หากินแบบบ้านๆพี่น้อง กลับมาร่องหนองร่องเบิง <laughs> หากินน้ำหนองนี่แหละครับพี่น้อง หากินน้ำหนอง พอได้อยู่ได้กินอยู่ดอกพี่น้อง แต่มีปลาคอใหญ่เลยพี่น้อง <laughs> แต่ว่าบนได้ยินเสียงสวบอะไรอย่างเงี้ยมันหก นี่ครับคือหมายเฮาพี่น้องหมายเฮา หมายก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวทิ้งท้ายกับบรรยากาศน้องเฮานี่ล่ะ อาชีพเป็นจังไดนะครับจังถามว่าลุ้นผลงานกัน อ่ะพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้านะครับพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาลุ้นเบ็ดกันครับพี่น้องมื้อนี้เอาซอยมานำมาซอยถือป่า <laughs> สิได้บ่พี่น้องน้องนี่จักสิเป็นจังไดนะครับพี่น้องไปลุ้นไปเบิ่งน้ำกัน งั้นผมย่างไป <laughs> มื่นตกน้ำพี่น้องเอ้ยเปียกน้ำแตะเช้าเลย อ่ะครับผมไปลุ้นเบ็ดน้ำกันครับผมไปครับ โอ้ยพี่น้อง อืม เอาเลยเตยหลังเรียกหายังเลย
โอ้ปลาคอ
ปลาคอ <laughs> มาตายเลยพี่น้อง ปลาคอเนาะเดี๋ยวปลาคอมาแล้วครับแต้มแรกเลย หลังแรกแหกหมานครับ ครับผม แต้มแรกเขาเป็นปลาคอ หันตายสิเฮ็ดตากแดดกระเสียบพี่น้อง หนึ่งแต้มแล้วครับ หญ้ามันหลายพี่น้องเอ้ย เอาอีกแล้ว <laughs> ถืออีกแล้ว <laughs> เมืองพี่น้อง ปลาควายอีกแล้ว แต่ว่ารุ่นนี้รุ่นโล่ครับพี่น้อง โอ้ย ได้มัน ครับ ตัวหน่อยครับอ่ะ เฮ็ดเฮ็ดไอ้ปลาแดดเดียวแซ่บเพื่อนพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังนี้หลังนี้เงียบครับ หญ้ามันหลายพี่น้อง ปลาออกมาบ่ได้คือ อ๋อบ่เงียบถืออีกแล้วครับ โอ้ยปลาคอหน่อย ตัวนี้มึงปล่อยได้บ่พี่น้องมันขึ้น ท่านได้ตายนะมันหน่อยหน่อยแห้ง ปล่อยได้ผมก็สิปล่อยได้ครับพี่น้อง ขันมันบ่อันนี้อีหลี โอ้ยบ่ยัง เบิ่งเลยคือสิบ่ยังเลย กินเลิก เอาพี่น้องบ่ยังบ่ยังดอกเอาไปเฮ็ดปลา ตากแห้ง <laughs> หลังนี้เป็นไงพี่น้อง โอ้ยหลังนี้บ่ถือครับ โอ้ยพี่น้อง จะปักคนหน่อยเนาะ หลังนี้ก็บ่ถือครับ โอ้ยพี่น้อง ปลาเฮาไหม จะรุ่นหน่อยๆ หลังนี้คือเป็นดึงๆวะ หลังนี้คือเป็นดึงๆครับเดี๋ยวนะครับพี่น้อง คือเบา โอ้ย
ดึงซื่อๆ
เออ แต่หญ้าตัวนี้ ว่ามันสิมีป่าไว้พี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้อง
หนาว
เฮ้ยหลังนี้ หลังนี้คือยังมีดึงอยู่ ก็บ่เห็นป่าล่ะ ดึงซื้อบ่ เดี๋ยวเด้อครับ คือบ่เห็นป่า
ดึงซื่อๆ
ดึงซื่อๆพี่น้องเอ้ย ควงหญ้าแล้วเนี่ย หญ้าหลายครับพี่น้องเดี๋ยวต้องรอให้น้ำลดกว่านี้สักก่อนไหมนี่ ยังมาสัตว์ไหม <laughs> โอ้พี่น้อง คือบ่มีป่าล่ะ น้องเอ้ย <laughs> ผมว่าปลาหน่อยหลายเพราะเขาหน่อยคือเล่นเบิด กับผมโอ้ยตะเวนกำลังขึ้นแล้วพี่น้องสาดแสงมาแล้วครับยามมื้อเช้านี่ เบิ่งหลังนี้น้ำกันพี่น้อง นี่เบิ่งโตปลาเด้อพูนน่ะ โอ้ย
ใส่มาตรฐาน พวกน้องนี่
เออ มันก็สีรุ่นนี้แหล้วผมว่ากินเบ็ด นี่ครับผมรุ่นนี้แหละ <laughs> รุ่นโล รุ่นนี้แหละครับพี่น้องแม่มันจะอยู่ในป่าผมว่า หูแล้วครับพี่น้องเอ้ยนั่นแหละปลาที่มันเปลี่ยนเบ็ดเฮา ตัวใหญ่ออกมาบ่ได้พี่หญ้ามันหลาย มันจะเพิ่นหน่อยๆแหละออกมา นี่บ่ถือครับ เอาล่องเบิ่งครับพี่น้องล่องเบิ่งคู่ไม้เนาะ ไม้ได้สิเด็ด พี่น้องเบิ่งหลังนี่เด้อครับพี่น้อง จมมิดเลย <laughs> สิมีปลาบ่เลยคือบ่ติงบ่ย่างเลย ปลาไหลคือพี่น้องเหมือนกัน คือเบาเถอะล่ะ ปลาไหลยันบ่อยู่อยู่ หญ้าหลายพี่น้อง ปลาไหลอีหลีแหละผมมันดึงเบิ่งสิ มันบ่แม่นเบ็ดปอมบ่ค่อยอยู่ อ่ะโอ้ <laughs> บ่ได้ครับเป็นภาษารุ่น <laughs> พี่น้องรุ่นโลอีกแล้วโอ้ยมันนี่ไหม จริงๆ คันมันตัวใหญ่นี่มันพ่อเลยได้นี่ <laughs> นี่ครับผม เอาเอา รุ่นเดียวเบิดเลย ปลารุ่นโล เอาดินบัวบัวแล้วดินบัวบัวแล้วเต้ย ดินแล้วบัวบัวนั่นพี่น้อง <laughs> โอ้ย เมืองครับผมพูดน่ะพูดน่ะ ปลายังเตะ ปลาเข็ง โอ้ พี่น้องเมืองเอาล่ะ ปลาไหมแต่ว่าปลาเข็งกับตัวไข่อยู่ได้ล่ะ ดินแล้วพี่น้องดินแล้ว โอ้ยหญ้าแม่หญ้าหลายหลาย ครับผมปลาเข็งกับ พบปิ่งอยู่ครับพี่น้อง อ่ะสวยๆมากแล้วครับ ปลา <laughs> เข็งปลาเข็งคันรุ่นนี่ได้หลายตัวเด็กกาดอยู่ดิ พี่น้องเอ้ยมันเบิ่งหลังนี่พี่น้อง เห็นแล้วสิอึ้งทึ่งเสียวครับพี่น้องเบิ่งเบ็ดเกือบหักน่ะโอ้ยเบิ่งเตย ผมว่าผีไหลก็คักพี่น้องเบิ่งเบ็ดผมอ่ะกดลงจังสิ ครับโค้งปานขั้นธนู เบิ่งกันครับพี่น้อง ปลาไหลก็คัก เบ็ดเกือบหักนะพี่น้อง โอ้ยมาอยู่อีหลี คันคันแม่นเบ็ดแม่นเบ็ดโฟมนี่สิอยู่อยู่พี่น้องเบ็ดขั้นบ่ค่อยอยู่ ปลาไหลนั่นนี่พี่น้อง เบิ่งมันเบิ่งมันม่วน <laughs> ขั้นขั้นเกือบหัก <laughs> งอแบบสุดยอดเลย โอ้พี่น้อง ได้สำใดก็อย่าว่ากันเด้อ <laughs> หาอยู่หากินเฮาก็บ่ฮู้กันครับว่าปลามันแต่ละหนองมันตัวส่ำใดเนาะ มันนี่มันโตใหญ่เกินนะ ตั้งนี่เงียบครับ บูผู้ซอยก็ผู้ซอยตกหลุมครับ <laughs> ผู้ซอยตกหลุม เบิ่งพี่น้อง หลังนี่จมอีกแล้วนะครับ ไม่ขี้อยู่บ่อยู่นี่เบิ่งขั้นเบ็ดมันปลาไหลอีกแล้วพี่น้องมาเนี่ย เอาเบิ่งกัน เบ็ดขั้นมันบ่ค่อยอยู่นะครับ หยาไหม บ่อยู่ บ่อยู่อีหลีพี่น้อง หยามันหลายโพดครับ มันเขาเอิ่นใน ฐานเป็นเบ็ดขั้นบ่ค่อยอยู่ ปลาไหลเป็นเบ็ดโฟมสิอยู่อยู่ ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พลาดเบิดเลยตัวดึงดึงดึงลงจริง พี่น้องหลังนี่ โอ้ยตัวไข่อยู่ นี่คือสิใหญ่กว่าหมูนะครับเนี่ยคือสิใหญ่กว่าหมู
ผมบ่ตายงามเลย
เออ นี่ครับผม โซ่กันนะเตยใหญ่สุดแล้วตัวนี้ ปลาดุกตัวงามอยู่
ไม่ได้มัดปากเลยมือ
มันมีตัวใดดินออกเลย นี่ตัวใหญ่ นี่ครับผมเลาะมองน้องนี่ก็นิ่งนะครับพี่น้อง ใส่มองน้องน้ำ มันก็นิ่งคือกัน โอ้ยยังอีกบ่กี่หลังนะพี่น้อง เงียบกิ๊บ ไปครับพี่น้องโอ้ย ดึงอยู่ได้ครับพี่น้องหลังนี่ อยู่บ่ล่ะ ดึงเข่าหญ้าขั้นแห้งๆ
อยู่ อยู่ ไม่อยู่
โอ้ย มาอยู่ ปลาไหลแล้วนะ อ่าพี่น้องนี่ครับผมบรรยากาศหนองเฮานะครับพี่น้องโอ้ย เบิ่งตัวปลากันครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา เจ็ดโตแต่ว่ามัน พี่แต่ตัวละโลสลายนะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ปลาน้องนี่บ่ใหญ่ปานใดนะครับพี่น้องมีปลาดุกกับปลาคอนะใครเนี่ยปลาเข็งกับตัวไข่อยู่ ที่เหลือปลาคอน้อยเนาะ จังว่ากันใหม่ครับพี่น้องมันหกหลายปลาไหลกับบ่อยู่ต้องเอาเบ็ดโฟมมามาลง อ่ะพี่น้องนี่เบ็ดขั้นเขานะครับมื้อนี้กับผลงาน
เบ็ดนักก็ปลาเนี่ยครับ
โอ้ยมื้อนี้พี่น้องก็ ปลามันบ่ตัวใหญ่นะครับหมายนี่เดี๋ยวผมว่าปลามันอยู่ทั้งในป่าผือทั้งในพุ่นครับก็ให้มันน้ำลดลงจังหน่อยก่อนหญ้ามันหลาย หมุนมาบ่ได้ปลาไหลก็บ่อยู่ครับพี่น้องคันบ่แม่นเบ็ดโฟมก็ปลาไหลกินตายหลังอยู่เด้เท่าที่ เบิ่งครับผมแต่ว่ามันเอาบ่อยู่ เดี๋ยวจังว่ากันใหม่ครับพี่น้องหาอยู่หากินเนาะครับเฮาก็บ่ฮู้ว่าหมายใดปลาตัวซ้ำใดนะครับมื้อนี้ก็ ก็ได้พอได้กินอยู่ครับแต่ว่ามันบ่ตัวใหญ่ เจ็ดโตอยู่ <laughs> โลกกลัว ครับฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญครับผมครับอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้ ยังบ่พลาดคลิปนะครับคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณถาเบิงนะครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ